สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์นะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ มาเริ่มกันที่ part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักสิงห์โสด จะเป็นยังไงบ้างคะ มาดูกัน 7 ถ้วยนะคะ 6 เหรียญนะ 8 ถ้วยนะคะ Nine of Swords แล้วก็ 2 ไม้เท้า ชาวธาตุลมหรือ Energy ธาตุลมค่อนข้างโดดเด่น หรือมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ ได้แก่กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ มองว่าตัวคุณเนี่ยค่อนข้างสเปคสูงนะ สเปคสูงหรือค่อนข้างคัดเลือกคัดสรรนิดนึงว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตานะคะโปรไฟล์ต่างๆของเขาหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ค่อนข้างที่จะสเปคสูงนะคะ ดังนั้นใครที่เข้ามาช่วงนี้จะยังไม่ตรงใจเท่าไหร่ เหมือนเข้ามาคุยคุยแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่คลิกก็ตัดทิ้งตัดทิ้งนะคะ รู้สึกว่าแบบ มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วก็มีโอกาสที่อาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณนะคะ เป็นเพื่อนของเพื่อนหรือเพื่อน แนะนำให้รู้จักหรือเป็นวงกลุ่มสังคมของคุณนะคะ จะแนะนำหรือมีคนเข้ามาจากกลุ่มนั้น นะคะ ที่แบบไม่ใกล้ไม่ไกลตัวของคุณนะคะ จะเข้ามา แต่ที่บอกว่าไม่เด่นนะคะ เพราะคุณคุยแล้วหรือเจอแล้วก็รู้สึกว่า ไม่โอเคไม่ชอบ แล้วบางคนเนี่ยยังมีคิดถึงนะคะ ใครที่เคยเลิกรากันไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนเก่า คนรักเก่า คนคุยเก่านะคะ เลิกคุยกันไปในระยะเวลาหนึ่งนะคะ เป็นความรักออนไลน์นะคะ หรือเป็นความรักทางไกลค่อนข้างโดดเด่นนะ หมายถึงคนเก่านะคะ ไม่ใช่คนใหม่ คนใหม่เนี่ยเข้ามาจากคนใกล้ตัวหรือกลุ่มสังคมของคุณเป็นหลัก นะคะ ทีนี้เรามาดูคนในใจคุณละกันนะ เพราะว่าคนใหม่ก็ดูแล้วคุณไม่เอา เพราะว่าไม่ใช่สเปค นะคะ ยังไม่ถูกใจ โอเค คนในใจของคุณสถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงคะ 2 ถ้วยนะคะ Devil 8 ดาบ โอเค Page of Swords นะคะ Knight of Pentacles ธาตุลมอีกละ เด่นๆนะคะธาตุลมนะคะ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ สถานการณ์ความรักของเขาคือ มีคนรัก มีแฟน มีการเดท แต่มีในเรื่องของ third party มีในเรื่องของบุคคลที่3 หรือพัวพันอยู่กับคนที่มีเจ้าของอีกทีหนึ่ง เป็นทอดทอดหนึ่งก็ได้นะคะ อาจจะเป็นรักสี่เศร้า รักสามเศร้า รักสี่เศร้านะคะ แต่เขารู้สึกว่า มีความกังวลนิดหนึ่ง เหมือนโดนจับตามอง เหมือนโดนจับตาดู เหมือนมีใครมาจับตามอง จับตาดู ดังนั้นเขาทำอะไรเขาต้องมีความระวังตัวนิดหนึ่ง มีความระมัดระวัง มีความระวังตัวนะคะ แต่ยังไม่วายนะคะ ในช่วงไตรมาสก็มีโอกาส ช่วงท้ายนะ ประมาณ 14 15 ประมาณนี้ 13 14 15 ก็มีโอกาสที่เขาจะได้เจอคนใหม่เข้ามาอีก อะไรจะฮอตเบอร์นั้นนะคะ มีคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ เช็คเรตติ้งเก่งเวอร์นะคะ มาขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติม ฝั่งของคุณกับเขานะคะ ฝั่งคุณ accident หยุดนะคะ โอเค ช่วยเหลือแล้วก็รักตัวเองนะคะ คุณอยากโฟกัสในการรักตัวเอง ถ้าใครเข้ามาแล้วไม่ work ใครเข้ามาแล้วดูเหมือนคุณรู้สึกว่า ไม่จำเป็นที่ฉันจะต้องแบบ ฝืนมาตรฐานตัวเองเพื่อไปคบใครสักคนหนึ่งเพื่อให้ฉันมีแฟนขนาดนั้นนะเหมือนตัวเราแบบอยากที่จะโฟกัสในการรักตัวเองให้มากขึ้น อาจจะมีคิดถึงคนเก่าที่ผ่านมาบ้าง แต่หลักๆ คุณก็อยากที่จะ self love ให้มากที่สุดนะคะ ก็คือแบบแคร์ตัวเองให้มากที่สุด แคร์ใจตัวเองให้มากขึ้น นะคะ ส่วนใครใหม่ๆที่เข้ามาคือหยุดอยู่ตรงนั้นเลย หยุดอยู่ตรงนั้นนะคะ ยังไม่เป๊ก ยังไม่เป๊ก โอเค ส่วนคนในใจนะคะ สถานการณ์ความรักเพิ่มเติมประทานพร สมาธิ ให้ความรู้นะคะ แล้วก็ relax นะคะ ความสัมพันธ์ของเขาอ่ะก็ยังไม่ได้โปะไม่ได้อะไร ก็ยังไปได้เรื่อยๆ สบายๆ นะคะ มีอะไรตื่นเต้นเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เป็นในลักษณะที่แบบ ยังอยู่กับความสงบสุขอยู่นะคะ ในฝั่งเขา ทีนี้เรามาดูความคิดความรู้สึก เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างในช่วงวันที่ 1-16 มีนาคมนี้นะคะ King of Swords นะคะ Wheel of Fortune The Chariot นะคะ The Moon แล้วก็4ดาบ สำหรับตัวเขานะคะ เขามีการ move on แล้วนะ มีการ move on แล้ว ถามว่าคิดถึงบ้างไหม ก็มีบ้าง แต่แทบจะไม่ดีกว่า แทบจะไม่นะคะ ถ้าคิดถึงก็จะเป็นเรื่องราวที่แบบ เป็น energy ลบ เป็นพลังงานลบ เป็นในลักษณะที่คุณกับเขามีช่วงเวลาที่อาจจะไม่โอเคต่อกันนะ จะเป็นความนึกถึงในลักษณะนั้นนะคะ แล้วเขารู้สึกว่านึกถึงแล้วก็อยากที่จะปล่อยวางดีกว่า อยากที่จะแบบ ให้มันประมาณว่าหยุดอยู่อย่างนั้นแหละ คือเขาไม่อยากไปแตะต้องหรือไม่อยากที่จะไปขับเคลื่อน อะไรแล้วนะคะ ไม่อยากไปขับเคลื่อนหรือไม่อยากที่จะไปกระตุกต่อมอะไรซึ่งกันและกันแล้วนะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้าง Elephant นะคะ Nine of Wands คุณมองว่าเขาก็คงจะยังเล่นๆสนุกสนานกับความรักยังหลั่นล้าอยู่สินะ คนอย่างเขาว่าจะเจอใครที่เป็นความรักแท้ได้หรอ จะมีแฟนได้ก็คงจะรู้แหละ ก็คงจะมีใครมาแบบว่า มารักมาชอบมาอะไร แต่ จะให้ทนเขาเหมือนที่คุณทนเขามันก็คงจะยากหน่อยนะ ประมาณว่า ใครจะทนเขาได้อย่างฉันอะไรอย่างเงี้ย ใครจะรักเธอได้อย่างฉันอีก ใครจะรับในความเป็นตัวเธอได้ขนาดนั้นหรอ ถ้าเธอยังคงเป็นแบบนี้อยู่ ก็แอบเป็นห่วงนิดนึงว่า <coughs> เขาจะ เจอรักแท้หรือคนที่ดูแลใจเขาได้จริงๆหรอ นะคะ โอเค เราไปต่อกันที่บทสรุป บทสรุปนะคะ Temperance นะคะ การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนจุดโฟกัสของตัวเองนะคะ อย่า cover นิดนึงนะคะ 9 เหรียญ The Fool นะคะ อาจจะมีบางอย่างเข้ามานะคะ แต่คุณเลือกที่จะปล่อยไป ปล่อยวางไม่สนใจ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่ที่เข้ามาอะไรใดๆก็ตามนะคะ เป็นช่วงที่คุณพยายามที่จะอยู่กับตัวเอง โฟกัสตัวเองนะคะ รักษาเยียวยาใจตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานด้วยนะคะ หรืออะไรที่คุณทำแล้วคุณจะ happy มีความสุข นะคะ ส่วนคนใหม่คุณก็ไม่ได้วอนอะไรขนาดนั้น ถ้ามันยังไม่ใช่ก็ไม่ฝืนนะคะ รอใครบางคนที่ เขาจะมีเคมีที่ตรงกันกับคุณ มีใจที่ตรงกัน มีอะไรบางอย่างที่นำพาโชคชะตาใดๆ มาเจอกันแล้วคลิกกัน คุณอยากจะเปิดใจในโมเมนต์แบบนั้น และคุณก็ฝังกับคนที่เข้ามาแล้วจะจริงจังไปยันการแต่งงาน ถ้าเข้ามาเล่นๆ คุณขอพอก่อน หยุดก่อน หยุดจะหยุดจะประมาณนั้นนะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรัก ของสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนคุยนะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างตัวคุณแล้วก็คนคุยของคุณนะ มาดูสถานการณ์ความรักของคุณกันก่อน Ace of Wands นะคะ 3 เหรียญ เป็นการพูดคุยศึกษาดูใจกัน และดูเหมือนจะมีมากกว่า 1 คนนะคะ ในที่นี้ชาวธาตุไฟค่อนข้างโดดเด่น เมษสิงห์หรือธนูที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์หรือ energy ความเป็นตัวตนของคุณค่อนข้างสูงนะคะ การคุยไปคุยมาทำความรู้จักกันไปมา มาถึงจุดหนึ่งคุณรู้สึกแอบคิด คุณแอบคิดว่าเฮ้ยบางอย่างพอเรารู้จักเขามากขึ้นในอีก part หนึ่งอะ เราจะรับเขาได้หรือเปล่า และหรือเราจะมองว่าเฮ้ยเขาจะรับในความเป็นเราบาง part ได้ไหม แอบกังวลเพราะเหมือนข้อเสียของเขาหรือ part หนึ่งของเขาในการที่คุณแบบ เรียนรู้เกี่ยวกับเขามาเนี่ยรู้สึกว่า หนักหน่วงพอสมควรนะ เป็นอะไรที่อาจจะรับได้ยากพอสมควรในความคิดของคุณ หรือความรู้สึกของคุณบางคนจะเป็นในเรื่องของ การใช้เงินนะคะ สมมุตินะยกตัวอย่าง บางคนจะรู้สึกว่าฝั่งคนคุยเนี่ยใช้เงินแบบเวอร์มากเลย ใช้เงินแบบไม่เก็บอะไรเลย แล้วในอนาคตจะเอาเงินแบบจะมีแบบว่า เผื่อฉุกเฉินไหม หรือบางคนมองว่าถ้าเป็นเรื่องเงินก็คืองกมากเลย ต่อไปเขาจะมีแบบ support ช่วยเหลือฉันไหมเนี่ย หรือฉันจะต้องแบบเป็นฝ่ายเปย์เขาหรืออะไรเงี้ย มันเป็นข้อเสียบาง part ของเขาที่ทำให้คุณรู้สึกหนักใจ ว่าจะไปต่อได้ยังไงได้หรือเปล่า จะรับได้ไหม นะคะ ทีนี้มาดูฝั่งเขานะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง 4 เหรียญ 2ถ้วยคนคนนี้เขาอยากที่จะไปต่อกับคุณนะ เขาอยากได้ความสัมพันธ์ชัดเจนและดูเหมือนจะมีแค่คุณ แต่ติดปัญหาอยู่ที่เขาเป็นคนขี้หึง นะคะ ขี้หึงยึดติดแล้วก็ติดแฟน ค่อนข้างติดแฟน อาจจะมีการต้องมีการรายงานบ่อยๆ จะต้องมีการคุยบ่อยๆนะคะ ไปไหนทำอะไรยังไง เขาจะต้องรู้ หรือถ้าตัวติดกันก็คือ ค่อนข้างแบบติดแฟนมากๆ ติดแฟนแบบมากๆนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากมีความสัมพันธ์ชัดเจนนะ คนคนนี้ก็คือไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน นะคะ เขามีเป้าหมายและเขาอยากที่จะคอมมิตเมนต์กับคุณแล้ว นะคะ สถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งของคุณนะคะ การไกลเกลี่ย ฝันร้าย คอนฟลิกต์ การความขัดแย้ง จินตนาการนะคะ คุณรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่คุณรู้จักเขามาก่อนหน้าเนี่ย นะคะ ไอ้เรื่องราวดีๆหลายๆอย่าง กับในตอนเนี้ยที่คุณกำลังจะได้รู้จักเขาในอีก part หนึ่งอะ คุณคิดเลยว่าแบบ โอ้โห ไอ้ที่ฉันฝันไว้ในบุคลิกเดิมๆที่เรารู้จักเขามาก่อนหน้าเนี่ย มันน่าจะเป็นภาพอย่างนั้นอย่างนี้ แต่กลับกลายเป็นว่า ผิดคาดไป ในหลายๆจุดในหลายๆอย่างเลย นะคะ แล้วฉันจะรับได้ไหมเนี่ย ฉันจะรับได้หรือเปล่า ฝั่งของเขาล่ะคะ ไอเดีย ประทานพรนะคะ คำทาง ความเครียด เฟสนะคะ เขาก็เป็นคนที่ชอบดูดวงเหมือนกันนะ หรือเป็นคนที่ก็มีเซนส์เหมือนกัน นะคะ เขาอะ มีไอเดียหลายๆอย่าง หรือมีความคิดอยากที่จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แต่เขากังวลว่า คุณเนี่ยอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาไหม เขามีจุดแบบ ชัดเจนของเขาแล้วนะ ว่าเขาต้องการอะไรนะคะ ต่อไปเรามาดูความคิดความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Temperance นะคะ Page of Cups 6 ดาบ Death นะคะ แล้วก็ The Sun โอเค ความคิดความรู้สึกของเขานะ เขารู้สึกว่าเขาอะพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงให้กับคุณนะ เขาพร้อมที่จะปรับหลายๆอย่างให้กับคุณ แต่สิ่งหนึ่งที่เขากลัวคือการเปลี่ยนแปลงของคุณ ไม่ใช่การปรับตัวของคุณนะ การเปลี่ยนไป ถ้าคุณมีความรู้สึกแบบ เฮ้ย มีความแปลกๆไป ดูเย็นชาลง ดูเฉยชาลง เหมือนไม่รักเขาอะ เหมือนไม่ต้องการไปต่อกับเขาอะ เขากลัวการตัดจบ เขาก็คิดว่าคุณแบบว่าไม่ต้องการเขาแล้ว คุณไม่อยากไปต่อกับเขาหรือเปล่า คุณอยากเริ่มใหม่ใช่ไหม กับคนใหม่ๆใช่ไหม หรือเขาผิดอะไรตรงไหน เหมือนเขาแบบไม่อยากให้เป็นการจบแบบค้างคา มีอะไรเขาอยากให้คุณคุยเขาอะหลายๆอย่าง ทุกๆอย่างเขาพร้อมจะเริ่มต้นไปกับคุณนะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ไปกับคุณ ต่อให้เรามีการถกเถียง มีความขัดแย้ง มีการเจรจา มีการเคลียร์ใดๆอะ มองว่าฝั่งเขาจะเป็นฝ่ายที่เป็นฝ่ายยอมซะมากกว่านะคะ แล้วเขาก็ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่คุณจะเย็นชากับเขานะ ความคิดของคุณที่มีต่อเขานะคะ โอเค The Star Chariot คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ แต่มีเสน่ห์แต่ ข้อเสียบางอย่างคุณก็แอบคิดด้วยซ้ำว่าคุณจะรับเขาได้ไหม คุณจะรับเขาได้หรือเปล่า คุณเห็นถึงความเป็นคนที่ชัดเจนของเขา เขาเป็นคนชัดเจน เขาเป็นคนจริงจัง คุณชอบตรงนี้อยู่แล้วแหละ นะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วลึกๆคุณก็อยากไปต่อเขานะ แต่แค่หนักอกหนักใจตรงที่ ความบาง part ของเขาหรือข้อเสียบางอย่างที่เรามองแล้วว่าเฮ้ยมันจะไปได้ไหม มันจะเป็นข้อเสียที่รับได้ยากสำหรับคุณพอสมควรเลยอะ ดังนั้นก็ต้องมาเป็นช่างแหละว่าชั่งใจแหละว่าข้อดีกับข้อเสีย อันไหนมันเยอะกว่ากันนะคะ แล้วตัวเขาก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนให้คุณได้ไง ปรับไม่ได้ปรับภายในวันสองวันนะคะ มันต้องใช้เวลา นะคะ บทสรุป The Moon 3ถ้วย 5เหรียญนะคะ มองว่าข้อเสียของเขาหรือ part บาง part ของเขามันทำให้ความรู้สึกของคุณ fade ลงไปค่อนข้างเยอะ นะคะ fade ลงไปค่อนข้างเยอะ อาจจะต้องมีการมาบิวกันใหม่หรือจะต้องมีการมานั่งคุยกับตัวเองนะคะ นั่งคุยกับตัวเองว่าตัวคุณเองก็มีข้อเสียอะไรยังไงบ้าง เขารับ คุณได้นะ แต่ที่เหลือคือคุณจะรับเขาได้ไหมยังไง คุณจะต้องมีการคุย หาทางออกด้วยตัวเองนะคะ Past Life Relationship คุณกับเขามีสัญญาณของเนื้อคู่ มีสัญญาณของคู่บางอย่างด้วยกัน ถ้าสิ่งที่คุณรอคือการที่จะได้ commitment คนคนนี้ล่ะค่ะ เขาจะให้การ commitment กับคุณ หรือให้ความสัมพันธ์ที่แฟร์กับคุณ ให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับคุณนั่นเองนะคะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ มาดูสถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ เป็นยังไง Ace of Pentacles 2 ดาบนะคะ 2 ถ้วย Ace of Swords แล้วก็ Temperance นะคะ ในฝั่งของคุณนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ คนใหม่ๆ เข้ามาชอบเข้ามาจีบคุณนะคะ อาจจะทำให้คุณลังเล ไม่เชิงว่าลังเลหรอก แต่เป็นฟีลแบบ สับสนเล็กน้อยนะคะ สับสน กลัวจะมีปัญหากับคนรักปัจจุบัน นะคะ กลัวจะมีปัญหากับคนรักปัจจุบัน คุณไม่ได้จะ say yes กับคนนั้นหรอกนะคะ แต่แค่กลัวว่าคนรักในปัจจุบันของคุณเนี่ย เขาจะหึงหวงไหม เขาจะคิดมากไหม คุณแคร์เขามาก ดังนั้นคุณจะพยายามทำดีนะคะ หาเวลาไปเดทกับคนรักนะคะ ไปกินข้าวด้วยกันนะคะ หรือบางคนอาจจะมีการให้ของขวัญบางอย่าง นะคะ ไม่ใช่ว่าแบบคุณทำผิดมาแล้วคุณแก้ไขหรอก แต่ว่าประมาณว่าแบบ ฉันไม่ได้ทำผิดหรอก แต่ฉันพยายามแบบ ก็กลัวเป็นความเกรงกลัวบารมีคนรักนิดนึงนะคะ กลัวมันจะมีปัญหาจุกจงจุกจิกได้ๆนะคะ คุณพยายามที่จะแบบว่า อยากทำให้เขาเห็นว่าคุณไม่ได้นอกลู่นอกทางนะ คือไม่ได้มีอะไรนะอะไรเงี้ยแอบโลกแอบโลกเบาๆนิดนึงนะคะ แต่โดยรวมฝั่งคุณก็ขึ้นมาค่อนข้างดีนะคะ จากหน้าไพ่ไม่ได้มีปัญหาอะไรน่ากลัวมากมายนะคะ ไปได้เรื่อยๆนะ ฝั่งของเขาล่ะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ Devil Nine of Cup ไม่มีอะไรที่คาด ผ่านสายตาเขาไปได้เลยนะไม่มีอะไรที่จะพาดผ่านสายตาเขาไปได้เลยนะคะ เขาก็รู้ว่ามีคนเข้ามาชอบคุณ เข้ามาจีบ เข้ามาสนใจคุณ มันเป็นสิ่งที่เขาอะ คิดไม่ตกเลยนะคะ เขาก็แอบกลัวนะว่าเขาจะ control คุณไม่ได้ เขาก็แอบกลัวว่าคุณจะแบบ ไปจิจ๊ะใดๆกับคนที่เข้ามาหรือเปล่า แต่เขาพยายามทำตัวเป็นราชินีหรือเป็น king นะคะ พยายามแบบ keep cool นิ่งๆ สวยๆ หล่อๆ พยายามนิ่ง พยายามที่จะแบบไม่อึกอัก ไม่แบบว่า ไม่แสดงอาการอะไรในเชิงที่แบบไม่โอเคออกไป ถึงถ้าเป็นการหึงหวงก็จะเป็นการหึงหวงแบบนิ่งๆ cool ๆนะคะ แล้วถ้าเขารู้สึกว่าคุณมีการเปลี่ยนไป มีท่าทีที่เขาเซนได้ว่าคุณเนี่ยจะไปจิจ๊ะ กับคนใหม่ ที่เข้ามา ตัวเขา ก็จะค่อยๆเฟดตัวเองออกมา แบบที่ คุณจะงงเลยว่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น แบบงงๆนะคะ ทีนี้เรามาขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมหน่อย คือเขาว่าคิดมาก เขาว่าค่อนข้างคิดมากนะคะ ของขวัญให้ไหมอย่างที่บอกว่าจะมีของขวัญอะไรให้ความสัมพันธ์นะคะ ให้ตัวเขานะคะ แล้วก็ใช้เวลาไปดงไปเดท ใช้เวลาด้วยกันให้เขาได้สบายใจ แล้วตัวคุณก็จะได้สบายใจด้วยว่าคนรักของคุณนั้นโอเค กับคุณนะ ไม่คิดเยอะ ไม่คิดอะไร แต่คุณก็แอบคิดได้แหละว่าในช่วงของปลายไตรมาสหรือ 14-15 เนี่ย คุณจะเห็นได้เลยว่าไม่ว่าคุณจะคุยอะไรนะคะ ดูเหมือนเขาจะไม่ฟัง เพราะเขาจะสังเกตจากพฤติกรรมของคุณหรือท่าทีของคุณมากกว่าคำพูดของคุณนะ ไปต่อกันที่ฝั่งของเขานะคะ ริเริ่ม friendship นะคะ โลกส่วนตัว แล้วก็โอเค ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณดูห่างเขา ปิดโทรศัพท์ หรือไม่ค่อยสนใจในตัวเขา นะคะ คนที่เขาเล็งไว้ก็น่าจะเป็นคนที่ไม่ใกล้ไม่ไกลตัวคุณ อยู่ในกลุ่มเพื่อนของคุณ อยู่ในวงสังคมของคุณ นะคะ คือสิ่งแรกที่เขาจะสงสัย เลยว่าต้องมี something ที่มากกว่าเพื่อนแน่ๆเลย หรือเป็น connection ของคุณนั่นแหละนะ ไปต่อกันที่ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ ความคิดความรู้สึกเขาเป็นยังไงบ้าง 8 ดาบเห็นไหม เขาระแวงคุณนะ เขาระแวง เขากังวล เขากังวลแบบ ความเชื่อใจก็ มันก็ต้องมีบ้างแหละ ที่แบบ ก็กังวลหยุดกังวลไม่ได้แอบกังวลไม่ได้คิดมากคิดเยอะนะคะ เพราะเขาจริงๆแล้วอ่ะการที่ เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณ และลักษณะของท่าทีที่เปลี่ยนไปในเชิงที่เชิงลบอะค่ะ ไม่ใช่เชิง energy บวกนะ ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์นี้ หรือความรู้สึกเขาเฟดไปหรือใดๆนะ เขาก็ยังรู้สึกมั่นคงกับความสัมพันธ์แหละ แต่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะสอนให้คุณได้รู้ว่า อย่ามาทำแบบนี้กับฉัน ฉันสามารถไปได้ตลอดเวลานะ ฉันก็สามารถที่จะเด็ดขาดได้นะ ไม่ได้แปลว่าฉันรักเธอมาก ฉันจะต้องยอมทุกอย่างสำหรับในการที่เธอเป็นขนาดนั้นนะ อะไรแบบนี้นะคะ มาดูกันที่ฝั่งคุณ ไพ่สลับกันได้นะ ย้ำอีกแล้ว ย้ำนะ ย้ำอีกแล้วนะคะ ว่าไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณกับเขานะคะ ฝั่งคุณนะคะ แอบหนักใจเลยนะคะ ทำยังไงดีอะ เขาดูไม่เชื่อใจเราเลยอะ เกรงมากเวอร์นะคะ ค่อนข้างเกรง แล้วก็ไม่อยากทำให้เขาเสียใจ เพราะรู้เลยว่าถ้าทำให้เขาเสียใจการเป็นตัวเราเนี่ยน่าจะเสียใจมากกว่า เพราะคุณก็รักเขา แล้วคุณก็แคร์เขามากนะคะ คุณไม่อยากให้เขาแบบ ต้องมาระแวงคุณแบบนี้เลย คุณแอบคิดด้วยซ้ำว่าช่วงนี้ทำไมเขาดู sensitive จัง ดูอ่อนไหวจังเลย ดู sensitive จังเลย นิดหน่อยก็แบบเริ่มรู้สึกแล้ว แต่คุณก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะหรอก เหมือนคุณก็สังเกตเขาเหมือนกันแหละ มันเลยทำให้คุณหนักใจไงว่าเขาจะโอเคกับหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ช่วงนี้หรือเปล่านะคะ มาไปต่อที่บทสรุป บทสรุปนะคะ 3 ดาบ Queen of Swords Judgment นะคะ ทุกอย่างคุณพยายามเปิดเผยมากๆ คุณพยายามเปิดเผยไม่มีอะไรปกปิดปิดบังทั้งนั้นนะคะ แต่ต่างคนต่างรู้สึกกลัวนะคะ คุณก็กลัวว่าคนรักจะเสียใจไหม ทั้งที่คุณก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกนะคะ คนรักก็กลัวว่าคุณจะมาทิ่มแทงใจเขาไหม จะมาสามดาบปักหลังเขาหรือเปล่า จะมาหักหลังเขาไหมนะคะ มันไม่ได้เชิงจากจะบอกว่าต้นตอนะ แต่เป็นกลิ่นละกัน ถ้าบอกว่าเป็นกลิ่นก็คือแบบ สาเหตุหรือโอกาสที่จะเกิดขึ้นคือกลุ่มเพื่อนหรือกลุ่มสังคม หรือคนที่ใกล้ตัวคุณที่เขาคิดแบบคิดไม่ซื่อหรือไม่ได้บอกว่าเขาคิดไม่ดีกับคุณหรือหักหลังคุณนะ หรือต้องการทำให้ความสัมพันธ์คุณแย่ไม่ใช่ แต่จะมีหนึ่งในกลุ่มเพื่อนนี่แหละ ที่เหมือนจะคิดกับคุณมากกว่าเพื่อนนั่นเอง นะคะ ให้ความรัก passion นะคะ reconciliation โอเค ยังสามารถที่จะปรับความเข้าใจปรับจูนความเข้าใจกันได้อยู่ถ้ามีการง้อหรือสำหรับใครที่มีปัญหากันจะมีการง้อไหมจะมีการได้เคลียร์ใจไหมมีนะคะ จะมีโอกาสที่จะได้มีการเคลียร์ใจกัน forgive and learning และ passion ระหว่างคุณกับเขายังมีความรักยังมีความต้องการซึ่งกันและกันอยู่ยังไม่หมด passion นะคะ โอเคค่ะ คลิปของสิงห์ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ